มาครับต่อไปก็มาพบกับช่างทำหน้าต่าง เอ้ย widowmaker นะครับ เออ ตีใกล้ก่อน สามสิบ เพราะยิงให้คลิกซ้ายเป็นปืนกล สิบสาม วิ เอ้ย ดอกละ สิบสาม แล้วก็ หนึ่ง วิยิงได้ สิบ ดอก ติดหัวได้ ต่อไปคลิกขวา ดาเมจจะเริ่มตั้งแต่ สิบห้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ตามที่เราชาร์จอะ แต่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 ยิงออกไปจะเสียกระสุน สาม นัด ก็ แล้วก็ติดหัวได้เหมือนกัน แล้วก็มีเทคนิคก็คือ เวลายิงเสร็จอะ ปึ๊บ แล้วให้คลิกขวาต่อเลย มันจะชาร์จเร็วขึ้น แล้วก็อย่าปล่อยให้คลิกขวาออกนาน มันจะได้พับปืนเนี่ย พอยิงปึ๊บ อ่ะเน็ตกดต่อเลย มันจะได้ไม่พับปืนเก็บ อะไรประมาณนี้ เออเอออ่า ต่อไปฮุก ก็จะฮุกไปด้านหน้า ฮุกไปตรงไหนก็ได้ที่เราเล็งเอาไว้ แต่ปกติมันจะ auto ให้อะ auto แบบอาจจะสมมติเราเล็งบางทีเราเล็งไปตรงนู้นมันอาจจะเคาะตรงนี้ให้เราเล็งตรงนู้นมันอาจจะเคาะตรงนี้ให้ แล้วก็เวลาถึงพอใกล้ถึงแบบใกล้จริงๆอ่ะ กด spacebar เราก็จะกระโดดสูงขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ต้องฝึกเอาด้วยนะครับ แบบหันหน้าไปทางไหนก็จะโดดไปทางนั้นด้วย อันนี้ไม่แน่ ต้องแน่ใจดิ แน่ใจแล้วล่ะ เออ ก็ฝึกนั่นแหละ <laughs> ส่วนกับดักจะทำ damage วิ วิละสิบห้า รวมทั้งหมด เจ็ดสิบห้า damage โดนทำลายได้อย่าลืม เจาะ อ้าวไอ้เหี้ยโดนคู่เลย สุดยอด
Did that sting?
ต่อไป ulti wall hack สิบห้าจุดห้า วิ
No one can hide from my sight.
เห็นหมด เห็นหมดเห็นหมด
Good.
โอเค